สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วๆยายรินมาอีกแล้วมาคือเก่ารายงานโตจ้า เป็นจั่งใดแน่เนาะอ้ายน้องสู่ผู้สู่คนคือสิอยู่ดีมีแฮงเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็หวังว่า คลิปแต่ละคลิปที่ยายรินได้ทำลงไปได้นำมาแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆทั้งการสู้ชีวิตก็ดี การปลูกผักปลูกมีหรืออิหยังก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะที่ยายรินนำมาแบ่งปันนี่ก็หวังว่าอ่าสิเป็นประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องบ่น้อยก็หลายบ่ทางใดก็ทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆถึงอ้ายถึงน้องถึงครูบาอาจารย์สุผู้สุคนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็แสดงความคิดเห็น ในบ้านน้อยของยายรินเด้อค่ะเด้อ เทื่อว่าคลิปใดคำเว้าใดยายรินเว้าผิดพลาดออกไปก็ขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะเด้ออย่าถืออย่าซาอ่ายายรินให้อภัยยายรินนั่นเถาะให้อภัยเลยให้อภัยยายรินซา <laughs> อย่าถืออย่าซายายรินดอกค่ะค่ะเอ่อมื้อนี้ยายรินมีอิหยังมาเว้าให้อ้ายให้น้องฟังว่าติยายรินมีหัวข้อเรื่องเอ่อ เรื่องนี้รู้สึกว่ายายรินยายรินบ่ทันได้เว้าให้อ้ายให้น้องฟังเดะตั้งแต่เฮ็ด ช่อง YouTube มานี่ก็คือ อ่าหัวข้อเรื่องการรักษาหรือใช้ยาต่างๆที่เมืองนอกเนี่ยดีกว่าบ้านเราไหมมีความแตกต่างจากประเทศไทยจากบ้านเรามากน้อยแค่ไหนค่ะมื้อนี้ยายรินก็มีประสบการณ์ส่วนตัวมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะถ้าแม่นว่า หม้องใดข้อใดบ่ถูกบ่ต้องผิดพลาดหม้องใดก็สำหรับมาดามที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศที่รู้อยู่แล้วนี่ก็ก็ขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะเด้อคันมีอิหยังก็มาลงในคอมเมนต์นำกัน เอ่อให้มาอ่านมาฮู้ไปนำกันในกรณีถึง การเจ็บไข้ได้ป่วยหรือการใช้ยาประเภทต่างๆเวลาเราอยู่ต่างประเทศเนี่ย โดยประสบการณ์ของยายรินเองนะคะค่ะ อ่ายายรินได้ซื้อยามาจากบ้านพี่น้อง จะเป็นยาแก้อักเสบมดลูกอักเสบยาปฏิชีวนะยาแก้ไขต่างๆอ่าหลายๆชนิด ที่เฮาสามารถซื้อหากินได้อ่าอยู่เมืองไทยจากคลินิกบ้านเฮาง่ายๆด้วยความสะดวกสบายที่เราเคยใช้ชีวิตที่เมืองไทยนะมันมีความสะดวกสบายอ่าหลายๆอย่าง เมื่อคุณมาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศแล้วสิ่งที่คุณจะคิดถึงบ้านมากที่สุดมากกว่าอาหารการกินก็คือเวลาที่คุณเจ็บไข้ได้ป่วย เวลาที่คุณเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยคุณจะคิดถึงบ้านมากที่สุด อยากจะกลับบ้านอยากจะบินกลับประเทศไทยณวินาทีนั้นเพราะอะไร เพราะว่าบ้านเฮายามเจ็บไข้ได้ป่วยเฮาไปหาหมอธรรมดาไปอนามัยก็โอเคอยู่ดอก ถ้าเฮาพอมีตังเฮาไปจ่ายอันคลินิกเนาะค่ะเนาะมันก็หายไปก็เซาไปเพราะว่าระบบการรักษาบ้านเฮาพยาบาลบ้านเฮาแล่นตำหน้าตำหลังแล่นส่วนดีดีเด้อพี่น้องในในสถานะที่ยายรินเห็นนะคะ แต่ว่าพอเฮามาป่วยอยู่ต่างประเทศเนี่ย ขั้นแรกคือการโทรหาหมอพี่น้องค่ะ โทรหาหมอบัดนี้เอาซัวสิได้เว้ากับหมอก็กดหนึ่งอ่ะกดสองกดสามกดสามบ่พอต้องการคำแนะนำกดสี่อ่ะกดสี่พี่น้อง กดสี่เจ้าก็ยกหูรอไปแล้ว คิวของท่านท่านอยู่ที่คิวที่ยี่สิบรอไปพี่น้อง ถือสายรอไป ลังเทียใกล้สิฮอดคิวเฮาสายตัดไปจ้อยพี่น้อง โทรอีกไหมพ่อโทรอีกไหม เราจะต้องมาเริ่มต้นรออีกใหม่บัดนี้ซัวสิได้เว้ากับหมอกับภาษาว่าสิได้เว้ากับหมอเด้อพี่น้องเว้ากับ reception ค่ะเว้ากับ reception เออเว้าซะบ่เมียนเออวันเดือนปีเกิดเจ้าแม่นหยังผัดว่าอ่าเฮาก็บอกไปเออเจ้าชื่อหยังนามสกุลหยังบ้านเลขที่อีหยังยืนยันมาผัดว่าเออเฮาก็บอกไปเบิดจะเป็นอีหยังอ่ะเฮาก็บอกอาการไปติบอกไปเพิ่นก็เขียนรายละเอียดหรือว่าอีเมลนู่นนี่นั่นอืมเออสิบอกหมอให้ดอกเด้อรอการติดต่อกลับ พี่น้อง ผู้หนึงป่วยสิตาย คือยายลินนี่ เป็นภูมิแพ้นี่ ต้องการคำแนะนำจากแพทย์หรือต้องการฉันสิได้ยาบ่มื้อนี่รอไปโลดพี่น้องบักสามมื้อสี่มื้อคันแม่นมันตายตายเอ็ดเลดเออว่านั่นเห็นบ่บอกมาแล้วภูมิแพ้ขึ้นอีกแล้วพี่น้องค่ะ เจ้าสิคันตาเจ้าสิเป็นอีหยังกะสร้างเจ้ารอแพทย์ติดต่อกลับรอหมอประจำท้องถิ่น อยู่นี่เขาเอิ้น จี พี เนาะค่ะเนาะแม่นตัวเนาะยายลินคือสิเขียนบ่ผิดดอกตี้ จี พี เขาเอิ้นจ้ารอหมอติดต่อกลับมาซัวหมอสิติดต่อกลับมา อาการลางเทื่อก็ดีขึ้นลางเทื่อก็แย่ลงพี่น้องค่ะ เราจะต้องซื้อยาอย่างอื่นกินจากร้านขายยาประทังชีวิตไปก่อนจนกว่าหมอจะโทรจะโทรกลับมาหาเราว่า เราเป็นอะไรอาการแบบไหนอยู่อังกฤษนี่ ในภาคพื้นแรกเริ่มเดิมที่เขาเจ้ารักษาทางโทรศัพท์พี่น้องค่ะเพิ่นบ่ได้มานั่งวัดความดันเฮาบ่ได้มานั่งเจาะเลือดวัดความดันเฮาคือจังอยู่บ้านเฮาเด้พี่น้อง แต่ว่าคันเฮาไปฮอดโรงพยาบาลอีหลีจะต้องเป็นหนักอีหลีเด้พี่น้อง นี่คือเหตุผลทำไมฝรั่งเวลาป่วยไม่อยากโทรหาหมอ ป่วยเองเขาก็ให้เซาเอาเองพี่น้องฝรั่งดีอยู่อย่างหนึ่งเด้สิปวดหัวเป็นไข้พอปานใดปานหนึ่งเขาสิบ่โทรหาหมอ เขาสิบ่ซื้อยากินเขาสิปล่อยให้มันเซาเอาเอง เขาก็เซาอีหลีพี่น้องคันเขาบ่เป็นโรคร้ายแรงแท้ๆน่ะบัดจังคนไทยเฮานี่เฮามาอยู่นี่สภาพร่างกายเฮาเป็นคนเมืองร้อนเนาะพี่น้อง มาอยู่เมืองหนาวแม่นบ่เจ้าว่า สารพัดแต่สิเป็นพี่น้องเอ้ยสารพัดแต่สิเป็นถามว่าทำไมเรายังไม่ชินกับอากาศ มันก็บ่ชินล่ะเฮาบ่ได้เกิดอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะอือระบบหายใจระบบทุกอย่างในร่างกายของเฮามันมันก็เป็นไปหมดจังยายลินบ่เคยเป็นภูมิแพ้ยายลินก็เป็นพอเป็นแต่ละปีอาการก็บ่คือกันหนักบางปีหนักบางปีเบาบัดนี้เรื่องยาเอ้าเรื่องยาเฮาเอายามาจากบ้านจากเมืองไทยเฮาก็กินมันบ่เพราะว่าความที่ว่าเราไม่อยากโทรหาหมอที่นี่กว่าเราจะได้รับยากว่าเราจะได้รับความช่วยเหลือกว่าเราจะได้คุยกับหมอมันซ่าเฮาก็เลยต้องซื้อยามาจากเมืองไทยยาไอ้หยังที่เราใช้ประจำน่ะเราซื้อมาพอเฮากินมันก็เซาบ้านนี้เอาพอเรากินมันหายเฮาก็สิบ่มีรายละเอียดการจ่ายยาจากหมอท้องถิ่นที่เฮาอาศัยอยู่ประเทศนั้นๆเด้พี่น้องรายการบ่มีเป็นหยังคือวางสั่นบัดติตอนตอนยายลินป่วยเป็นซีกนี่นะยายลินก็กินยาบ้านเฮาซีกนี่นะแล้วยายลินบ่ได้ไปหาหมอก็เอานวดเฮ็ดนวดเจ้าของหยังเจ้าของไปนั่นล่ะรักษาแบบพื้นฐานเจ้าของไป ทีนี้พ่อไปหาหมอหมอถามว่าเธอกินยาหยังยายลินก็เลยบอกว่ายานี่นี่ยานี้ที่ประเทศอังกฤษไม่มีเธอไปเอามาจากไหนเธอกินมานานเท่าไหร่แล้วง่ายยายลินก็ถือหมอให้อ่าหมอคือให้ให้ก็ฉันก็กินหันแล้วโทรหาเธอซัวสิได้เออฉันก็ปวดก็เจ็บเนาะเออเฮาก็บอกเหตุผลเฮาไปหมอบอกว่านับแต่นี้ไปห้ามกินยาที่เธอนำมาจากเมืองไทยเป็นเด็ดขาดเธอจะต้องสั่งยาจากที่นี่เท่านั้นเพราะอะไรเหรอเพื่อที่จะให้เธอมีรายรายละเอียดการจ่ายยาจากหมอที่นี่เธอเป็นคนของของประเทศอังกฤษแล้วเธอต้องเข้ารับการรักษาหรือว่าตามระบบนั้นๆเธอจะไม่กินยาขั้นตอนไม่ได้ถ้าเกิดเธอเป็นอะไรไปแล้วพวกเราไม่มีข้อมูลของเธอเราจะรักษาเธอได้แบบไหนเราจะเราจะทำอย่างไรถึงจะรักษาเธอได้ในเมื่อเธอไม่มีประวัติการการรับยาจากที่นี่เธอกินยาจากเมืองไทยซึ่งเราไม่รู้ระบบรักษาของคุณกับเรามันไม่เหมือนกันอ้าวหมอว่าจังสั่นมาฟังเบิ่งเหตุเบิ่งผลเพิ่นเว้าก็ถูกเด้พี่น้องในเมื่อเฮาอยู่ประเทศอังกฤษยามเจ็บไข้ได้ป่วยเฮาไปหาเพิ่นเพิ่นสิมีรายละเอียดเฮาไว้เบิดเพิ่นจ่ายยาโตใดให้เฮาวันที่เท่าใดเดือนใดยาแก้อีหยังเฮามีอาการดีขึ้นบ่เฮาแพ้บ่เขาสิมีรายละเอียดให้เฮาแต่ละตัวยานั้นๆไปมันก็ดีต่อการที่เขาสิรักษาเฮาในในในคราวต่อไปที่เฮาบ่สำบายแต่ถ้าเรากินยาที่นำมาจากบ้านเราเนี่ยเขาบ่ได้มีรายละเอียดของเฮาพี่น้องค่ะเพิ่นเว้าก็ถูกอยู่คันสมมุติว่าเฮาน่ะกินยาบ้านเจ้าของบ่ได้แล้วบัดนี้สิโง่ไปให้เพิ่นรักษาเพิ่นสิต้องมาเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่เด้พี่น้องซึ่งระบบของเขาถามว่าดีไหมมันก็ดี เพราะว่าอยู่นี่สิมาซื้อยากินซุ่มสี่ซุ่มห้าได้คือบ้านเฮาบ่ได้ไม่มียาชุดขาย ไม่มียาวิเศษขายเหมือนบ้านเราได้พี่น้องสิไปร้านขายยาอยู่นี่ซื้อได้แต่เฉพาะยาพารา ยาอ่อนๆ ถ้ายาอะไรก็แล้วแต่ที่แรงกว่ายาพารา คุณจะต้องได้รับใบสั่งจากหมอเท่านั้น ให้ไปเอาอยู่ร้านขายยา ยื่นกระดาษแผ่นนี้ให้ เออ ว่านี่ยาหมอสั่งร้านขายยาเขาจังสิจัดยาตัวนั้นๆให้เฮาเด้พี่น้องบ่แม่นเฮาสิย่างเข้าไป คือคลินิกบ้านเฮาได้ไปบอกอาการฉันเป็นจังซั่นจังซี่ เขาจัดให้เลยบ่แม่นเด้อยู่นี่มีอยู่ค่ะ ถ้าเป็นแค่ขั้นพื้นฐานอย่างเช่นยายลินนี่ รอยาจากหมอบ่ได้เนาะค่ะเนาะไอ้ภูมิแพ้เนี่ยรอจากหมอโดนบ่ได้เพราะว่ายายลินต้องการยามามามาระงับซะก่อนยายลินก็ไปร้านขายยา ซึ่ง เราจะต้องเล่าอาการให้เขาฟังเขาก็สิหายาตัวที่ตัวที่แฮงให้เฮาซึ่งแฮงในที่นี้ต่างจากที่หมอให้ ถ้าตัวที่เขาแนะนำให้เราเราใช้แล้วไม่หาย เราจะต้องโทรติดต่อหมอนั่นคือร้านขายยาแนะนำเฮาเขาไม่ขายยาให้เราสุ่มสี่สุ่มห้าได้พี่น้องค่ะ เพิ่นบ่ขายยาให้เฮาสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะว่าอยู่นี่อ่าอ่าระบบ อ่าสุขภาพของเขาค่อนข้างจะจะดีพี่น้อง เพิ่นบ่จ่ายยาสุ่มสี่สุ่มห้าเกิดว่าเฮาเป็นอิหยังขึ้นมาเฮาไปฟ้องร้องเขาได้เขาเสียได้พี่น้องจังหมอนี่คือกันค่ะอ่าคิดว่าระบบเรื่องนี้ก็สิคล้ายๆบ้านเฮาอยู่นะก่อนเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังเพิ่นก็ต้องถามต้องหยังเฮาอยู่เด้เพราะว่าเพิ่นก็ย้านเฮาฟ้องเพิ่นกลับคือกันในกรณีนี้เนาะค่ะเนาะค่ะค่ะยายลินก็เอาประสบการณ์การใช้ยาอยู่ต่างประเทศ การหาหมออยู่ต่างประเทศยากง่ายส่ำใดกว่าบ้านเฮาบ่ยากบอกว่ายากพี่น้องแล้วระบบก็ช้าช้าค่ะใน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 กรณีนี้เนาะค่ะเนาะ ขออภัยค่ะ อยู่บ้านเฮาน่ะถามยายลินว่า ยายลินถามว่าเร็วบ่สำหรับยายลินเองนะ มีความภาคภูมิใจนะที่เกิดเป็นคนไทยแล้วก็ได้เกิดในประเทศไทย เพราะว่าบ้านเรามีสิ่งดีๆ มากมายหลายอย่างกว่าที่คิดพอมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนี่ยายลินคิดฮอดบ้านแฮงๆภูมิใจแฮงภูมิใจที่เราเกิดเป็นคนไทย ภูมิใจที่ประเทศไทยไม่ต้องเป็นเมืองขึ้นของใครภูมิใจในแผ่นดินเกิดเจ้าของอีหลีเพราะหยังวะติ มันมีความดีหลายๆอย่าง เราด้อยจากเขาก็แค่การสสสถานะทางการเงินของเราเท่านั้นค่าเงินของเรามันถูก เราเราเราก็เลยดูเป็นประเทศที่ยากจน ประเทศที่ด้อย แต่เฮาบ่ได้ด้อยดอกพี่น้อง เรามีดีกว่าฝรั่งเยอะแยะมากมายพี่น้องคะหลายกว่าที่คิดเลยล่ะ ภูมิใจไว้เถอะอย่างหน่อยฝรั่งยากที่สิมีไฮ่มีนาคือเฮายากที่สิมีบ้านอยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งใดคือเฮาน่ะว่าง่ายๆ เขาได้เมียไทยที่มีไฮ่มีนาซ้ำเขาได้เศรษฐีล่ะพี่น้องเว้าซะหมองแม่นค่ะ ค่ะ นี่คือระบบการรักษาพยาบาลการใช้ยาอยู่นี่ ดังนั้นแล้วยายลินก็เลยบ่สามารถที่ ที่สั่งยาซื้อยาที่เคยกินเคยใช้มาจากเมืองไทยได้ก็ต้องยอมช้าก็ต้องยอมรอหมออยู่นี่เขาแจกยาให้จ่ายยาให้ตามอาการนั้นๆนะคะสิอ่อนสิแก่ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเขาเว้าไปแล้วก็จะคล้ายหนูทดลองยา เปรียบเทียบกับบ้านเฮาก็คล้ายๆกันคือถ้ายาตัวนี้มันบ่ work มันบ่ดีคนก็ต้องจัดยาตัวใหม่ชุดใหม่ให้เฮาอันใหม่ให้เฮากินลองไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิถูกจั่งซี้น่ะพี่น้องค่ะจั่งของยายลินนี่ก็คือกันค่ะนี่คือความยากลำบากของ ของการ ใช้ยาของการรักษาหรือใช้ยาต่างๆในในในต่างแดนนะคะว่าความยากความง่ายเปรียบเทียบกับบ้านเฮาแล้วมีความต่างส่ำใดก็เว้าง่ายๆบ้านเฮาก็ดีอีกแบบนึงอยู่นี่ก็ดีอีกแบบนึงเฮามาเอาเหตุและผลแยกแยะแล้ว เอาอ่าความเป็นจริงแยกแยะแล้วเพิ่นเพิ่นก็ดีค่ะพี่น้องดีอยู่แต่ว่ามันบ่ทันใจเฮาเท่านั้นเองบ่ทันใจในในการโทรการที่สิได้ติดต่อการที่สินู่นนี่นั่นไม่ใช่ว่าเราโทรไปเราจะได้คุยกับหมอประจำเลยเด้พี่น้อง no ค่ะ no way บ่มีทางเจ้าจะต้องผ่าน reception reception นั่นสอบประวัติเจ้าเบิดแล้วพุ่นนะเจ้าค่อยสิส่งต่อไปหาหมออ่ะหมอว่างยามใดพุ่นแล้ว wait for a few day ว่าซั่น รออีก สองสามมื้อเด้อหมอสิติดต่อกลับโอ้ยศูนย์แน่โทษนึงอะสิตายแล้วเออพี่น้องผู้นึงล่ะสิตายแล้ว มันเป็นซี่ล่ะค่ะความความยากความง่ายแตกต่างกันกับอยู่บ้านเฮาหลายๆค่ะพี่น้องคะยายลินกับมีแนวมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังเฮ้ยมื้อนี้ก็สิใส่อารมณ์อีกแล้วเออตาซังเนาะมาดามเกิบซอดนั่นน่ะเออแล้วเป็นตาซังตาซังเด้อพี่น้องแต่ว่าก็เป็นตาฮักคือเก่าหั่นล่ะเออเป็นตาซัง sometime บางเวลาพี่น้อง <laughs> ลางเที่ยก็เป็นตาเถียบ <laughs> ค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมก็เอาประสบการณ์การรักษาพยาบาลการใส่ยาต่างๆอยู่ต่างแดนมาให้พี่ให้น้องฟังเนาะค่ะเนาะฟังไปนำกันเป็นความรู้ไปนำกันถึงความยากความง่ายค่ะค่ะคลิปนี้ก็ยาวอีกแล้วพี่น้องค่ะอย่าลืมก็สิจบไปซะก่อนเว้าเล่นเว้าหัวอยู่นี่ล่ะพี่น้องก็เลยสิรำคาญค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมยังมีอีหยังหลายๆอย่างดีๆมาเว้าให้อ้ายให้น้องฟังคือเก่าค่ะคลิปนี้ก็สิจบไปซะก่อนคิดฮอดคือเก่าเด้อสวัสดีค่ะ บาย